สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ หลังจากที่เราไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ FC วันนี้หลังบ้านทนายลุงพลก็จะพา FC มาสำรวจรอบๆบ้านเหมือนเดิมนะคะ FC บรรยากาศวันนี้นะคะ ตอนนี้ก็ดูเหมือนฝนจะตกนะคะ เมื่อสักพักยังมีแดดอยู่เลยนะคะ FC ตอนนี้มืดๆเหมือนฝนจะตกแล้วคะ เราจะพามาดูพระเอกของเรานะคะ ไม่อยู่บ้านหลายวันนะคะ สุกนะคะ แตก ลุงคนที่ดูแลก็มาตัดออกไว้ให้นะคะ แตกเนี่ยลูกนี้ อันนี้เมื่อเช้าหลังบ้านเป็นคนตัดเองนะคะ ยังไม่มีกลิ่นหอมนะคะ FC แต่ว่าแตกแบบนี้แล้วเราต้องตัดออกนะคะ ว่าจะให้ FC ได้ดูความสวยงามของขนุนหลังบ้านเรานะคะ แต่มันทั้งร้อนทั้งโดนฝนเนาะ ก็เลยแตกเป็นแบบนี้นะคะ FC ไม่ได้ให้ดูสวยๆเลยเนาะ แต่ข้างบน ลูกที่อยู่ข้างบนก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะ บ่อปลาน้ำตกของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ เราไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ FC พาเดินดูรอบๆบ้านหน่อยนะคะวันนี้ ทุกคน เมื่อกี้แดดหุบนะคะ ตอนนี้แดดออกมาอีกแล้วนะคะ FC ก็เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ แดดก็แรงมากนะคะ FC ที่อยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่ทางไกลนะคะ รักษาสุขภาพแล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บรรยากาศแบบนี้อาจจะทำให้หลายท่านไม่สบายได้นะคะ FC ที่รั้วบ้านฝั่งนู้นนะคะ อาจารย์สายทองก็ยังทำไม่เสร็จนะคะ FC เพราะว่าเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะ เมื่อวานตอนเย็นก็ฝนตกเนาะ เราก็จะพาเดินดูรอบๆบ้านนะคะ เราไม่ได้ดูหลายวันแล้วนะคะ FC ก่อนที่เราจะเดินทางนะคะ วันนี้เราก็อยากให้ FC ทุกท่านได้ดูภาพบรรยากาศรอบๆบ้านของเราเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ดูตัวหลังบ้านเองก็ไม่ได้เดินดูรอบบ้านมาหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่อยู่กันเนาะ เราไปต่างจังหวัดนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านเดินดูนะคะ ช่วงบ่ายๆเราจะก็เตรียมตัวนะคะ จะเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดนะคะ FC เราจะไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาลงคลิปให้ FC ได้ติดตามกันอีกนะคะ ในคลิปหน้านะคะ FC ก็ ก่อนที่เราจะเดินทางในวันนี้นะคะ เราก็พาทุกคนเดินดูก่อนนะคะ เนี่ย แดดแรงมากเลยนะคะทุกคน เมื่อกี้ไม่ถึง 5 นาทียังหุบอยู่เลย เนี่ยบ่อบัวเรายังอยู่เหมือนเดิม ดอกบัวสวยงามเหมือนเดิมนะคะทุกคน บ่อบัวเราออกดอกเยอะเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ รอบบ้าน อีกด้านหนึ่งนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน ก็อาจารย์ก็ติดงานสงกรานต์เหมือนกันนะคะ อันนี้ยังลงสีไม่เสร็จนะ ม้านิลของเรานะคะ
ส่วนนี้ไปเก็บพญานาค
อันนี้นกนะคะ วันนี้อาจารย์มาคนเดียวนะคะ เราไม่ได้อยู่บ้านหลายวันนะคะ FC เราพามาเดินดูรอบๆบ้านนะคะ มาตรวจงานนะคะ อาจารย์วันนี้ <laughs> ลงสีป้ายหน้าบ้านนะคะ เป็นนกนี้ก็ยังไม่เสร็จนะคะทุกคน เป็นการปรับปรุงเนาะ แต่ว่า ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งฝนทั้งแดดเนาะ ทำไม่ถึงชั่วโมงฝนก็เทลงมานะคะ ก็ต้องมาซ่อมสีแก้สีกันอีกนะคะ ช่วงนี้ หน้าฝน หน้าหนาวยังไม่มีเลยนะคะ วันหนึ่งหลายฤดูนะคะทุกคน นี่นะคะ แสงแดด โอ้โห ที่สวนผักกลางกรุงของเรานะคะ หลังบ้านก็ไม่ได้ไปหลายวันเหมือนกันนะคะ FC เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะพาเข้าไปดูสวนเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ ก่อนที่เราจะเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกันนะคะ เราก็จะพาทุกท่านเดินดูรอบๆบ้านเราเช่นเคยนะคะ ดู การเปลี่ยนแปลงนะคะ การซ่อมและบูรณะ รอบๆบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ FC ทำไปเรื่อยๆเนาะ เพราะว่าทำไปด้วยฝนตกไปด้วยนะคะ ช่วงนี้แดดแรงมากเลยนะคะ สักพักก็หุบแดดหุบนะคะทุกคน ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ฝนตกตอนเย็นตอนกลางวันแดดแรงนะคะทุกคน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศ อีกมุมหนึ่งของสำนักงานกฎหมายธรรมรังสีของเรานะคะ เราจะพามาแอบดูขนุนหลังบ้านอีกที่หนึ่งนะคะ FC อันนี้กระรอกมากินหมดไปหลายลูกแล้วนะคะ หลังจากที่ทุกคนไม่อยู่บ้านกันนะคะ เขาสุกแล้วมีกลิ่นหอมนะคะ เขาก็จะลงมากินกันนะคะ FC
ไม้เคลือบมันก็จะเป็นขอนไม้
อาจารย์ วันนี้จะโดนฝนไหมเนี่ย
ไม่โดนหรอก
<laughs> ทาสีเสร็จแล้วเนี่ย ลงสี
กำลังเก็บละเอียด กำลังไล่
ป้ายหน้าบ้านนะคะ
เก็บละเอียดเดี๋ยวก็เพ่นช้าง
เก็บรายละเอียดนะคะ เดี๋ยวบ่ายๆมาฝนก็ลงนะคะทุกคน <laughs> ไปป้ายตรงนี้นะคะทำมา2 วันแล้วนะคะ เมื่อวานหยุดใช่ไหมคะ เมื่อวานไม่ได้มาเนาะ ฝนลง
รอสี
กลางวันแดดนะคะทำไปไม่ถึง2 ชั่วโมงฝนลงมานะคะ
นี่นี่ตกเบิ่งวัน
ตกตอนเย็นค่ะ ทำไปเรื่อยๆเนาะ
นี่นั่นกลับไปฝนก็หึมพอดีเลยกลับไปหอดบ้าน
นก อาจารย์แล้วนกทำนกเป็นสีนี้ไหม เสร็จยังเนี่ย
ยัง นกมันจะเป็นสีไอ้มุกประกายเพชร แล้วก็จะเป็นทองคำ สีแดงจะเป็นสีทอง ตรงคอสีม่วงจะเป็นสีมุก มุกประกายเพชร
ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนยังไม่เสร็จง่ายนะคะ
เอ๊ะน้ำตก
ต้นไม้โดนฝนนะคะ ก็จะสดชื่นเนาะ ได้น้ำฝนนะคะ ลมแรงฝนตกลมแรงนะคะ ทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ระวังด้วยนะคะ อันตรายที่เกิดจากฝนนะคะ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนนะคะทุกคน ต้นไม้สดชื่นได้รับน้ำฝนนะคะทุกคน FC คะคลิปนี้หลังบ้านทนายลุงพลนะคะ จะขอลงไว้แค่นี้นะ จะพาทุกคนดูภาพบรรยากาศนะคะ รอบๆบ้านนะ หลังจากที่เราไม่ได้อยู่บ้านมาหลายวันนะคะ เรากลับมา แล้วเราก็จะเตรียมตัวนะคะ ออกเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดกันอีกนะคะ FC ส่วนเราจะไปทำที่ไหน เดี๋ยวคลิปหน้าหลังบ้านทนายลุงพลมาลงให้ FC ได้ติดตามกันนะคะ ว่าเราจะไปที่ไหนนะคะ FC คลิปนี้ฝาก FC ทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องหลังบ้านทนายลุงพลด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ